สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยเวลากาแฟเวลาดีๆเช้าๆกาแฟมานั่งบอกแวะๆกับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะเป็นปกติเนาะพี่น้องเนาะทุกเช้าทุกเช้าก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อพระมหาไพรวัลย์กับหมอปลาไปด้วยกันมาด้วยกันแต่ทำไมพูดแบบนั้นหนอ ด้วยความเคารพค่ะพี่น้องค่ะด้วยความเคารพไม่ว่าจะเป็นพระมหาไพรวัลย์แล้วก็ กรณีของหมอปลาที่มาดามหน่อยหยิบยกมาวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความคิดส่วนตัวก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความคิดส่วนตัวที่ได้ดูตามคลิปของตุ๊กติ๊กชาแนลที่ทำการ ไลฟ์สดที่ไป ปรางกู่ศรีสะเกษ กรณีดำน้ำเมื่อวานนี้แหละค่ะพี่น้องคะกรณีดำน้ำมาดามหน่อยเห็นแล้วมาดามหน่อยก็เลย ถือว่าเอ๊ะกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเอ๊ะคาใจเอ๊ะสงสัยเอ๊ะเป็นแบบนั้นได้เหรืออย่างที่บอกว่าไปด้วยกันมาด้วยกันแต่ทำไมพูดแบบนั้นหนอใช้คำนี้กันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะคือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ที่ว่า มีการไปเพื่อพิสูจน์เพราะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนมาว่าเอ๊ะสถานปฏิบัติธรรมหรือวัดหรืออะไรที่เขา โด่งดังประมาณนั้นนะ <coughs> มีการให้ดำน้องดำน้ำทำความสะอาดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก่อนที่จะเข้าวัดเพราะมันเป็นเหมือนกับว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมและก่อนที่จะเข้าไปนี่ ก็จะมีการ ชำระล้างเอาอย่างนี้แล้วกัน <coughs> ชำระล้างทำความสะอาดก็คือไปมุดน้ำอะไรค่ะซึ่งเขาก็มีการเตรียมถงเตรียมถังไปแล้วเข้าไปตอนที่มีการร้องเรียนมาบอกว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็น กลางค่ำกลางคืนที่ชาวบ้านทำมาหากินก็ประมาณว่า ไปหาจิ้งลงจิ้งหรีดไปหายิงหนงยิงหนูอะไรทำนองนั้นก็มีการตีค้องตีระฆังประมาณไล่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะซึ่งชาวบ้านก็บอกว่ามันเป็นการที่ชาวบ้านหากินบริเวณนั้นแต่ก็คือเหมือนกับว่าถูกจำกัดสิทธิ์ก็คือไม่ไม่ให้ไปหากินไม่ไม่ให้ไปหาอยู่หากินแถวนั้นแล้วก็วัดอีก บางวัดก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันผิดปกติไปไหมเป็นเหตุการณ์แบบนี้ทำไมมันเหมือนผิดปกติผิดปกติแล้วก็มีแม่กับลูกกับแม่ก็ไม่ยอมกลับบ้านลูกก็ไปตามแต่แม่ก็คือเลื่อมใสศรัทธาในวัดนี้มากก็คือทำให้มีเงินมีทองอะไรเท่าไหร่ก็คือเอาไปบริจาควัดประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องก็เป็นที่มาที่ไปในเรื่องนี้โอเคเราก็ หมอปลาก็ไปพิสูจน์อย่างที่ว่ามีการร้องเรียนมาหมอปลาก็ลงไปพิสูจน์ <coughs> แต่การไปพิสูจน์ก็คือเขาไม่ให้เข้าอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> เขาไม่ให้เข้าแล้วก็ให้ยืนอยู่ข้างนอกให้อยู่ข้างนอกก็คือจะมีอ่าอ่าเหล็กกั้นอยู่คือคือไม่เข้านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาตรงนั้นว่าไม่เข้าขณะเดียวกันก็ก็ต้องมีพิสูจน์ก็คือเอาถังใหญ่ใส่น้ำมาแล้วก็ให้หมอปลากับทนายโนบิเป็นคนมุดในน้ำนั่นแหละคือที่มาที่ไป ขณะเดียวกันก่อนที่จะมุดน้ำนี่ก็คือจะให้คนเข้าไปพิสูจน์แล้ว เขาก็บอกว่าเขาก็ request มานั่นแหละทางวัดนั่นน่ะทาง ศูนย์ปฏิบัติธรรมนั่นแหละพี่น้องคะจะว่าวัดหรือศูนย์ปฏิบัติธรรมอันนั้นก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าพระอาจารย์ไพวันให้อนุญาตให้พระอาจารย์ไพวันเข้าไปเท่านั้นนั่นคือเรื่องเรื่องที่ไปที่มาโอเคแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปหมอปลาก็บอกว่าพระอาจารย์ไพวันเขามีลูกศิษย์ติดตามมาด้วยขออนุญาตเข้าไปด้วยได้ไหมให้เข้าไปสองคนได้ไหมอะไรทำนองนั้นแต่ทางวัดเองเขาก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปสรุปว่าพระมหาไพวันก็เข้าไปคนเดียวไปดูเหตุการณ์ข้างในพูดง่ายๆเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะไปพูดไปคุยไปดูเหตุการณ์ไปดูสถานการณ์ว่ามันเป็นแบบไหนข้างในซึ่งหมอปลาต้องการที่จะเข้าไปทีมงานที่ไปวันนี้ก็ต้องการที่จะเข้าไปแต่เขาไม่ให้เข้านั่นแหละค่ะจากนั้นก็คือมีแต่พระอาจารย์ไพรวัลย์เข้าไปคราวนี้ช็อตเด็ดมันอยู่ที่ว่าการที่เข้าไปแล้วก็เข้าไปถือว่านานเป็นชั่วโมงแหละค่ะพี่น้องพอออกมาค่ะพี่เนี่ยพอออกมาแล้วเผอิญพระอาจารย์ไพวันอันนี้คือสิ่งที่มาดามหน่อยเห็นแล้วก็คิดว่าคนที่ดูตามที่ คุณตุ๊กติ๊ก Channel ช่องตุ๊กติ๊ก Channel ทำการไลฟ์สดอยู่ทุกคนก็คงจะเห็นหลังจากที่พระอาจารย์ไพวันเข้าไป เป็นชั่วโมงกว่าแล้วก็ออกมาพอออกมาแล้วก็พูด พูดเข้าข้างเขาเอาพูดง่ายๆมาดามเนี่ยตีความเอาง่ายๆแล้วกันกับพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าวกไปวนมาเพราะมาดามหน่อยเห็นเล่าในสิ่งที่เห็นสรุปว่าพอเข้าไปตั้งนานแล้วพอออกมาแล้วก็กลับคำพูดกลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเนี่ยยกง่ายๆก็คือไม่เข้าข้างทางหมอปลาก็คือออกมาแล้วเหมือนกับตำหนิหมอปลาก็หมอปลาเป็นคนอย่างนี้นี่เองก็หมอปลาไปทำอย่างนี้นี่เองก็หมอปลาไม่เชื่อเขามันต้องรู้จักเชื่อเขาบ้างหรือหมอปลาต้องประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องก็คือตำหนิหมอปลาพูดง่ายๆก็คือเป็นการตำหนิหมอปลาทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพอเราฟังแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรยังไงคะท่านพระมหาไพวันคือจริงๆแล้ว การที่เพราะว่าทุกคนก็ยืนรออยู่ทุกคนข่าวช่องไหนช่องไหนก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นมาดามหน่อยว่าเขาคงคิดได้แหละแต่เขาอาจจะไม่กล้าพูดแต่มาดามหน่อยนี่อย่าไปหาอย่าไปมองว่าในสิ่งที่ไม่ดีมาดามหน่อยเคารพมาดามหน่อยเป็น เอฟ ซี ไม่ไม่ว่าจะเป็นพระมหาไพวันหรือหมอปลาก็ตามเคารพค่ะพี่น้องคะแต่สิ่งที่เราเห็นจำเป็นต้องเอาออกมาเล่า มันมันมันแปลกๆค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เข้าไปแล้วออกมาแล้วก็พูดเหมือนกับว่าไม่เข้าข้างพูดเชิงตำหนิหมอปลาไม่เข้าข้างนั่นแหละค่ะพี่น้องคะพอฟังแล้วมันก็ถือว่ามันยังขัดใจมันยังเป็นสิ่งที่ เอ๊ะทำไมออกมาพูดแบบนั้นเอ๊ะทำไมให้เปลี่ยนไปแล้วหมอปลาเองก็ยังมาพูดว่าอ้าว พระอาจารย์เข้าไปข้างในแล้วพอออกมาทำไมถึงเปลี่ยนไปทำไมพระอาจารย์ถึงเปลี่ยนไปถ้าอย่างนั้นก็หมอปลาก็ยังบอกว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนไปทำไมถึงเป็นแบบนั้นหมอปลาก็พูดเสียงดังนั่นแหละค่ะแล้วพออีกช็อตหนึ่งก็คือที่บอกว่าจะกลับบ้านหมอปลาก็ยังพูดชัดเจนว่า ไอ้ไอ้ไม่ให้กลับมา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 ก็มาด้วยกันไปก็ไปด้วยกันมาด้วยกันแล้วทำไมถึงเปลี่ยนไปแล้วทำไมถึงมาพูดแบบนี้ถ้าอย่างนั้นก็คือไม่ให้กลับด้วยแล้วประมาณบางคนอาจจะมองว่าโจ๊กค่ะพี่น้องคะแต่แต่ถ้าถามมาดามหน่อยมาดามหน่อยว่าหมอปลาพูดคำนี้ไม่โจ๊ก อันนี้ก็คือด้วยความเคารพก็แล้วกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้ยินแล้วเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันด้วยความเคารพค่ะที่หมอปลาพูดแบบนั้นมาดามหน่อยก็อยากพูดแบบหมอปลา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอ๊ะการพูดแบบนั้นถ้าออกมาแล้วอาจจะบอกว่าโอเคไปอินกับเขาอะไรยังไงเราก็แค่บอกว่าโอเคถ้าออกไปก่อนหรือท่านบอกว่าเอาจะไปพูดพอตอนท้ายมาตอบค่ะพี่น้องค่ะเพราะตอนท้ายก็มีคนไปถามบอกว่าเอ๊ะทำไมท่านพูดแบบนั้นแล้วก็หมอปลาเองก็ถามว่าทำไมท่านพูดแบบนั้นก็บอกอ่าอ่าพระอาจารย์ไพวันก็บอกว่าอ้าวถ้าไปพูดถ้ามันเป็นไปพูดที่ทำให้มีปัญหากับอีกฝ่ายเดี๋ยวก็ออกมากันไม่ได้หรอกแต่มาดามหน่อยไม่ได้มองตรงนั้นเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันมีคนไม่กี่คนเองคนของเขามีผู้ชายใส่เสื้อสีลายๆส้มๆนั่นน่ะอยู่แค่ที่ปากไม่ดีนั่นน่ะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีผู้หญิงสองสามคนแค่นั้นเองไม่ได้มีว่าเป็นพรรคเป็นพวกพอที่จะมานั่งฟังแล้วลุกฮือเพราะว่ามันมันไม่ได้มันมันคงไม่มีการลุกฮือในการที่ไปตอบคำถามหมอปลาแบบนั้นแล้วที่สำคัญพระอาจารย์ไพวันพยายามที่จะหลีกเลี่ยงบอกว่าเอาถ้าไปพูดอย่างอื่นถ้าไปพูดอย่างอื่นในตอนนั้นก็ทำให้เกิดปัญหานะสิก็จะออกมาไม่ได้สิมาดามหน่อยว่าไม่ใช่เหตุผลนั้นอันนี้ยืนยันว่าที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังเนี่ยไม่ใช่เหตุผลนั้นแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นหมอปลาถ้ามาดามหน่อยเป็นหมอปลามาดามหน่อยก็โกรธค่ะพี่น้องค่ะไม่ใช่เรื่องโจ๊กไม่ใช่เรื่องที่จะบอกว่าเอาตัวรอดว่าโอเคอยู่ตรงนั้นเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตัวตามไม่เพราะว่าคนของพวกเขาเขาไม่ได้ยกพวกมาเยอะแยะเข้ามาแค่มีคนแก่คนหนึ่งที่ปากแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ตรงนั้นน่ะคนนั้นน่ะคนหนึ่งเป็นอะไรในวัดก็ไม่รู้แต่อีกสองสามคนก็คือเป็นผู้หญิงที่รอถ่ายคงถ่ายคลิปอะไรยังไงอยู่เราก็คือการพูดมันก็หลีกเลี่ยงในการพูดได้โอเคไม่มีอะไรหรอกแต่ก็ไม่ต้องมาตำหนิหมอปลาไงอันนี้พูดชัดเจนก็คือพระอาจารย์ไพวันไม่ควรที่จะมาตำหนิหมอปลาในกรณีที่หมอปลาถามเข้าไปแล้วเป็นอะไรสมน้ำหน้าแต่หมอปลาพูดคำว่าเอ๊ะเข้าไปแล้วทำไมเปลี่ยนไปมาด้วยกันมาด้วยกันนั่งรถมาด้วยกันแท้ๆทำไมถึงไปเปลี่ยนไปแบบนั้นไปเข้าข้างเขาแบบนั้นประมาณแต่พระอาจารย์มาตอบบอกว่าเป็นเพราะว่าอยู่ตรงนั้นก็คร่าวๆก็ว่าเข้าสุภาษิตเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามแต่มาดามหน่อยก็มองมองว่าไม่ใช่บอกว่าเออถ้าไปตอบแบบนั้นก็จะเกิดปัญหานู่นนี่ออกบ้านออกจากวัดไม่ได้มาดามหน่อยมันไม่ใช่ตรงนั้นเออมันเป็นคำพูดที่ถือว่าแก้ตัวในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าพระอาจารย์ไพวันไปเข้าข้างเขาชัดเจนเห็นแล้วชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะไปลองฟังตุ๊กติ๊กชาแนลในกรณีที่คลิปที่สองที่ตุ๊กติ๊กเข้าไปนั่นน่ะเราไปดูแล้วก็ถ้าใครไม่เห็นแต่มาดามหน่อยก็ฟันธงว่าที่หมอปลาพูดที่หมอปลาพูดโป้งออกมาว่า อะไรยังไงนั่นนะก็คือหมอปลาถ้าเป็นมาดามหน่อย อันนี้ขออนุญาตขอขอขอโทษขออภัย หมอปลาอยากด่านั่นแหละมาดามหน่อยเห็นด้วยเห็นด้วยกับหมอปลาแหละค่ะอ้าวมาด้วยกันนั่งรถมาด้วยกันมาด้วยกันแท้ๆแล้วทำไมไปเข้าข้างเขาแล้วทำไมพูดโอ้มาดามหน่อยก็ไม่อยากใช้คำที่มันนี้เนาะกับพระอาจารย์ก็เข้าใจอยู่กับพี่น้องค่ะอย่างที่คลิปก่อนๆมาดามหน่อยก็บอกพระก็คือคนนั่นแหละเนาะในบางสิ่งบางอย่างถ้าพระทำไม่ถูกมาดามหน่อยก็อยากจะพูดแต่โอเคนะในส่วนที่จะเป็นอะไรยังไงมาดามหน่อยคราวนี้มาดามหน่อยมองตอนตอนท้ายค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยมองว่าไปด้วยกันมาด้วยกันแบบนี้ถ้าเป็นการพูดแล้วขัดใจกันออกสื่อขนาดนั้นทุกคนก็ได้ยินทุกคนก็เห็นเพราะก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีการถ่ายทอดสดไม่ว่าจะเป็นช่องไหนช่องไหนหรือไม่จะเป็นนักข่าวช่องไหนไปทุกช่องไม่ว่าไทยรัฐไม่ว่าอมรินทร์ไม่ว่าจะเป็นช่องแปดไม่ว่าจะเป็นช่องอะไรหลายช่องยูทูบเบอร์หลายช่องเขาก็มีการถ่ายทอดสดเขาก็เห็นมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะขัดแย้งกันเอ๊ะเอ่อ ไปด้วยกันทำไมถึงต้องไปเห็นเหตุการณ์คนเดียวแล้วออกมาแล้วทำไมถึงมาขัดแย้งนั่นแหละก็คือเราจุดประสงค์ก็คือขัดแย้งนั่นแหละแต่โอเคนะผมหมอปลายิงคำถามไปก็ถือว่าสะใจอยู่เหมือนกันแต่มาดามหน่อยบอกว่าการที่หมอปลาพูดแบบนั้นไม่ได้โจ๊กค่ะพี่น้องค่ะเป็นเรื่องจริงที่หมอปลาคาใจนั่นแหละเห็นด้วยกับหมอปลาอย่างยิ่งที่ถามพระอาจารย์ไพวันแบบนั้นมาดามหน่อยมองอนาคตว่าถ้าไปกันแบบนี้อันนี้อันนี้ด้วยความเคารพเดี๋ยวจะบอกว่าเออมาพูดมานุ่นมาเสียมมาสอนไม่หรอกเพราะว่าเขาเอ่อเอ่อเป็นคนที่มีจิตใต้สำนึกอยู่แล้วว่างั้นเถอะก็คือคิดออกว่าอันไหนถูกอันไหนผิดแต่เขาคราวนี้อนาคต ถ้าไปกันแบบนี้มาดามหน่อยว่ามันต้องมีปัญหาแน่ๆมีปัญหาแน่ๆก็คือไม่ต้องไปด้วยกันยังจะดีกว่ามาดามหน่อยว่านะอันนี้ก็คือทีมหมอปลากับพี่น้องค่ะทีมหมอปลาทีมพระมหาไพวันด้วยเหมือนกันแต่ถ้าไปแล้วมีการขัดแย้งหรือไปทำอย่างอื่นเอาสมมตินะอ้าวคนนั้นก็เป็นฝ่ายทำคนนี้ก็เป็นฝ่ายบูบูตรงๆหมอปลาก็เป็นคนตรงๆพระอาจารย์ก็เป็นโอเคสมมติว่าฝ่ายฝ่ายทำจะไปเสี่ยมไปสอนแต่ในเมื่อไปด้วยกันมันก็ต้องไปทางเดียวกันหรือถ้าจะหลีกเลี่ยงกันจริงๆก็คือไม่ต้องไปพูดเพื่อขัดแย้งนั่นแหละคือสิ่งที่มาดามหน่อยทำคลิปวันนี้อ่าให้ไปตามดูกับพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยมองว่าอนาคตอนาคตอ่ะไม่ enjoy แน่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าในสิ่งที่ ถ้าคิดว่าโอเคฉันมีความเห็นต่างแล้วก็ฉันไปด้วยกันแล้วมีความเห็นต่างฉันก็จำเป็นต้องพูดในความเห็นต่างถ้าอย่างนั้นอย่าไปด้วยกันเลยไปแล้วมีปัญหาแน่นอนแล้วก็หมอปลาเองเป็นคนที่พูดตรงๆตรงๆอย่างนี้หมอปลาก็คงจะไม่ยอมละค่ะถ้าไปบ่อยๆถ้าเป็นบ่อยๆอนาคตมีปัญหากันแน่นอนนะพี่น้องนะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเดี๋ยวเรามาคุยต่อกันในการไลฟ์สดในไม่กี่ชั่วโมงต่อไปนี่แหละค่ะพี่น้องคะในในการทำคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ